โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมอยู่เกม Resident Evil 6 นะ วันนี้จะมาสอน ยิงสไนรัว ทั้งสไนทั้งลูกซองครับ แต่สไนนี่ไม่ค่อยรัวเท่าไหร่นะ จะโชว์ให้ดู shotgun ถึงดีออนที่มันสับสับสับเลยครับ มันถึงจะสับได้ <laughs> มันชักนี่ว่า ก็คือกดปุ่มเปลี่ยนมุมมองอะ เนี่ยที่มันอยู่ข้างบน Shift มันอ่านว่า Caps Lock เหรอ ไม่แน่ใจนะ ก็ มันจะอยู่ข้างบน Caps Lock อะ เดี๋ยว <laughs> ลองฟังเสียงพากย์ไทยเฉยๆไม่มีอะไร เสียงแม่งกวนตีน
ลีออน
<laughs> เสียง
เชอรี่ เธอมาทำอะไรที่นี่
ภารกิจลับน่ะ
ใช่ ได้ยินว่าเธอเป็นเจ้าหน้าที่นี่นะ
คุณมาที่นี่ทำไม
ตามหาตัวการเรื่องนี้ ที่ปรึกษาความมั่นคงซิมอน
เดี๋ยว มันต้องมีบางอย่างเข้าใจผิดฉันจะรายงานซิมอน
เขาเป็นหัวหน้าเธอ
เรากำลังจะไปหาเขา
เขาอยู่ไหน ผมต้องรู้นะ
เจ๊
เสียงกวนตีนกูไม่เอาแล้ว เสียงอาครับเนี่ยกด เนี่ย Caps Lock เนี่ยจะเปลี่ยนแบบนี้ไปเรื่อยใช่ไหมครับ โอเค shotgun อ้าวอยู่ไหนวะ <laughs> กูหาไม่เจอเนี่ย ครับวิธี เนี่ยแค่นี้ <laughs> ไม่มีอะไรครับ แค่นี้ก็ยิงได้แล้วลูกซองรัวครับ เอาไปทำกันนะครับเดี๋ยว เนี่ยแบบไม่ใช้เทรนเนอร์นะ โคตรขี้เกียจน่ะ เดี๋ยวส่วนสไนเดี๋ยวค่อยโชว์เพราะสไนนี้มันยิงไม่ได้ เนี่ยมันทำได้แค่ซูมสไนนี่มันยิงไม่ได้ สไนชักก็ซูมได้นี่หว่า แต่ต้องจังหวะตอนที่มันชักอะค่อยๆ เนี่ยยิงแค่นี้ เนี่ยไม่ยากเลย แต่ส่วนเป็นจอยนะ จอยอ้าวไอสักค้าง โอเคนี่ จอยนี่ผมใช้จอย เป็นปุ่มแบบ Xbox แต่มันไม่ใช่ Xbox อะ เนี่ยอยู่ที่ด้านอนาล็อกขวานะอนาล็อกขวาลิ้นแม่งพันกันแล้วกู เนี่ยยิงแค่นี้ แต่ผมคิดว่ามันยังไม่รัวเท่าใช้เมาส์นะ เนี่ยก็แค่เปลี่ยนแค่นี้ไม่มีอะไร โอเคครับ เดี๋ยว re checkpoint มาครับ เราต้องการกระสุนลูกซองมาโชว์ครับ re checkpoint เนี่ย ชึบชึบเนี่ยครับ ยิงยิงยิงนะแต่ผมคิดว่าผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เนี่ยก็ยิง ยิงถือว่าโอเค เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็นครับ ก็ยิงได้ทุกปืนอะ เนี่ยก็ไม่มีอะไรครับแค่นี้ครับเดี๋ยวโชว์ snipe โอเคครับมาโชว์ snipe ครับ snipe นี่ต้องเป็นพวก snipe ที่มันยิงแล้วชักนะ จะโชว์ snipe ของเจ๊ก่อนนะก็ snipe เขียวอะ มาจะ โอ้โหแม่งเลย Resident 6อยู่ข้างบนเนี่ยกูเห็นนะกำแพงแตกนะ แต่เห็นเขาว่าภาคนี้ทำให้แคปคอมผิดหวังไม่ทำภาค7ต่อ โอ้ จริงก็น่าจะทำต่อทำให้ดีกว่าภาค6เนี่ย เดี๋ยวเราลองดูก่อนเผื่อมีเสียงภาคไทย ก็คือของลีออนมีหมดนะ นี่ไม่มีเว้ย <laughs> ก็คือ มีแต่ของลีออนลีออนเนี่ยครบหมดทุกอย่าง โอเคครับ อ๋อใจเย็นใจเย็น กดใส่กระสุนมึงตีทำไมนะ โอเค เนี่ย ก็ยิงแค่นี้ เนี่ยก็คือจังหวะที่มันชักเนี่ยครับก็ยิงเลยครับ เนี่ยก็ไม่ยากอะไรเลย ก็เหมือนกับ shotgun แต่มัน ทำยากกว่า shotgun นิดหน่อย ไอ้เหี้ย เนี่ยก็ยิงแค่นี้ครับไม่มีอะไร โอ้โห กูซูม snipe เล่นอยู่เนี่ย แล้วมึงตีใครทำไมนะฮะโอ้ลืมปิดอัน เนี่ยก็ยิงแค่นี้ครับไม่ได้ยากอะไร เดี๋ยวโชว์ของเพียรต่อเขาได้ของเพียรก็สับได้นะ เนี่ยเอ้ากูจะยิง snipe เหี้ย กดไม่ค่อยถนัดนะ นี่มาจอยครับจอย อ้าวแล้วมันสไลด์ทำไมเนี่ย โอเค เนี่ยก็ยิงแค่นี้เหมือนกันครับ โอ้ยมึงอยู่นิ่งๆเลย เนี่ยก็ยิงแบบนี้ครับ เนี่ยก็ยิงเหมือนกันเลย คือรอจังหวะรอที่มันชักกระสุน ก็ค่อยเปลี่ยนมุมมอง โอเค ทีนี้เรามาลองของเปียดกันนะครับ โอเค ชิป เพียส มา ทีนี้ครับ <coughs> ก็คือใน PS3 ก็ทำได้เหมือนกันก็กดเหมือนกันนะปุ่มแม่งก็ไม่ต่างอะไรกันหรอกพวกจอยเนี่ย กินยาใกล้ๆกันก็ฮิวก็ได้นะ เดี๋ยว <laughs> ดูฉากก่อนเผื่อมีเสียงไทยไม่รู้บางฉากก็มีบางฉากก็ไม่มีครับ <laughs> เสียงมันกวนตีน <laughs> อ้าวไม่ใช่เว้ย ชื่อไปกินโอเคครับ ไงโอ้โหปืนทำไมกูน้อยจังวะ นะครับ โอ้ย เนี่ยก็เหมือนกันเลย เนี่ยก็เหมือนกันเยอะเลยครับมันก็ไม่ทำอะไรอ่ะ ซึ่งเทคนิคนี้ผมรู้มาจากไหนก็คือเคยเห็นฝรั่งเขาเล่นกันครับเขาใช้จอยอะเล่นอะไม่ยิงไม่โคตรเร็วอ่ะ กูนี่ยิงช้าช้านี่แม่ง เนี่ยก็เหมือนกันนะเนี่ย ก็ไม่ต่างอะไรกันใช้จอยบ้าง อะไรอ่ะโอ้ยวายเพิ่งเปลี่ยนโหมดไอ้เหี้ย ไม่ถนัด เนี่ยก็ยิงเหมือนกันเด๊ะเลย กดที่อนาล็อกขวามันจะเปลี่ยน ซูม เนี่ยทำแค่นี้ไม่จนตายนะ <laughs> เนี่ย คือตอนเล่นกับบอสก็ค่อยใช้ โอเคครับก็ปิดคลิปแล้วกันนะครับ เดี๋ยว นี่มันสับไปป่ะโอ้ยกดแม่งเลย <laughs> โอเคครับบ๊ายบายครับ